ได้เวลาคนข่าวเล่าเรื่องกินนะฮะร้านนี้เอาใจสุภาพสตรีเอาใจสายแซบโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าร้านนี้เขาบอกว่าทีเด็ดเนี่ยส้มตำนี่มาเยอะเลยแหละปลาร้านี่มาเป็นตอนๆ
ตำข้าวโพดมีไหม
ตำข้าวโพดมีฮะตำไทยพิเศษหน่อยเดี๋ยวดูว่าพิเศษยังไงที่สำคัญอยากจะให้ลองนี่ฮะตำหอยแครงเขาบอกว่าถ้าไม่ใหญ่ไม่ขาวไม่อวบเนี่ยเจ้าของร้านการันตีไม่เสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลย เด็ดจริงหรือเปล่าติดตามพร้อมกันสากกระดกฮะสนามข่าวชวนกินครับ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition
เอาใจสายแซบโดยเฉพาะสาวๆสุภาพสตรีนะครับเพราะว่ามีให้เลือกให้ลองหลากหลายทั้งส้มตำยำแกงต้มแซบสารพัด สมเป็นสถานีเติมความแซบนะครับ ครกใหญ่ๆสากเบ้อเริ่มแบบนี้ที่นี่ร้านสากกระดกจังหวัดสระบุรี เมนูเด็ดชูโรงสายแซบสายนัวห้ามพลาดนะครับตำสากกระดกหรือว่าส้มตำปลาร้ารสจัดจ้าน ปลาร้านี่มาเป็นตอนนะครับนัวๆยั่วๆเสิร์ฟคู่หมูกระจกแก้เผ็ดสักหน่อย นะเรียกหมอด่วนเลยนะ ปลาร้าเตะจมูกครับ สุดยอด เฮ้ย อีกทีเด็ดขึ้นชื่อตำหอยแครงเจ้าของร้านการันตีว่าถ้าไม่ขาวไม่อวบนี่ไม่ให้ขึ้นครกยกเสิร์ฟ วิธีการทำความสะอาดพิถีพิถัน
วัตถุดิบ ครับ
ถ้าไม่สะอาดก็ไม่เสิร์ฟ
ไม่เสิร์ฟครับ
ถ้าหอยไม่ขาว
ก็คือที่บอกว่าหอยขาวเนี่ยคือเราสังเกตจากเปลือกเพราะหอยแครงเนี่ยเป็นหอยที่เลี้ยงที่ดินโคลน
ก็ไม่เสิร์ฟ ครับ
นะครับพอขึ้นมามันก็จะมีโคลนติดด้วยการที่เราต้องล้างให้ขาวถึงเปลือกหอยเนี่ย
โอ้โห ฮะ
มันบ่งบอกถึงความสะอาดของวัตถุดิบก็คือรสชาติทางสายตา
ครับ ครับ
ได้มองว่าเป็น รสชาติทางสายตาก็คือมองแล้วมันเป็นหอยแครงที่สดไม่ใช่เป็นหอยแครงที่แกะมาแล้วจากตลาด
<laughs> ครับ
นะครับเราทำความสะอาดเปลือกอย่างดีหอยทุกตัวขาวหมด
<laughs> แล้วฮะดำๆนี่ไม่เอามาขายเลย
ครับ ไม่มีครับคัดออก
โอ๊ยตำหอยแครงร่อยแรงหรือเปล่าน่าลองมากๆส่วนตำสากกระดกยั่วๆหมูกระจกกับกรอบคงเข้ากันดีนะคะว่าแต่มีอะไรต่อจัดมาด่วนๆเลยจ้าเจ๊กำลังติดลมแล้ว
ใครชอบตำไทยก็มีให้ลองจัดจ้านไม่แพ้กันนะครับเปรี้ยวๆหวานๆเมนูตำไทยสากกระดกแปลกดีเหมือนกันเพราะว่าเขาเสิร์ฟพร้อมกับถั่วกระจกงาดำหวานๆกรอบๆ
คือมันจะ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆแล้วก็ได้ถั่วกระจกเนี่ย มาตัดหวานหน่อยอร่อยดี แปลกดีครับ อีกสักคำนะ
ต่อด้วยตำไทยไข่เค็มจัดจ้านไม่แพ้กัน หรือว่าจะเป็นตำผลไม้ดีต่อใจดีต่อสุขภาพ เอาใจสาวๆรักสุขภาพอย่างเจ๊เผือก
แหมไม่ต้องทำยอดทำเอาใจเล่นชิมเอาชิมเอาไม่เกรงใจกันบ้างเจ๊เผือกค้อนตาแตกแล้วนะเนี่ย
สนามข่าวชวนกินมาทั้งทีนี่ไม่ให้กลับง่ายๆนะครับส้มตำไปแล้วต่อด้วยไก่ย่างสูตรพิเศษหมักพริกไทยดำแล้วก็เครื่องเทศหอมๆ หรือจะเป็นไก่เคาะเค็มเป็นสูตรไก่หมักเกลือจนเข้าเนื้อก่อนจะนำไปทอดร้อนๆนะครับรสชาติก็เค็มๆกรอบนอกนุ่มใน
ร้านอื่นอาจจะเค็มไม่มากนะ เค็มปึ๊ดเลยครับเค็มปึ๊ดเลยครับ เกลือจริงๆ
ตามมาด้วยแหนมคอหมู ต้มแซ่บกระดูกหมูร้อนๆซดโล่งคอ อย่าเพิ่งจุกลุกไปไหนนะครับยังมีจ้อปู ขาหมูเยอรมันทอดกรอบๆน้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลายสูตร อส่วนกรอบหรือว่าหอยนางรมทอดกรอบนอกนุ่มใน สายยำมีให้ลองนะครับทั้งยำวุ้นเส้นโบราณ ยำปูม้าเปรี้ยวๆ ปลากระพงทอดน้ำปลา หรือจะเป็นแปะซะปลาช่อนโอ้ยชุดใหญ่ชิมกันยังไงหมดนะครับ
ซึ่งอาหารก็ง่ายๆไม่ได้แบบที่ซับซ้อนอะไรเยอะแต่เราเน้นที่รสชาติกับคุณภาพแม่เราเนี่ยไม่เคยซื้อของที่ไม่ดีให้ลูกกิน เหมือนกันร้านสากกระดกก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นคอนเซ็ปต์ก็คือไม่เคยซื้ออะไรที่ไม่ดีให้ลูกหรือลูกค้า
ที่ร้านเนี้ยเรามากินแล้วเราประทับใจคือความสดของเขา ความสะอาดของเขา และรสชาตินี่นัวมากนะคะนัวมากๆเลย ร้านนี้ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เวลาที่เราบอกว่าเราต้องการกินเผ็ดกินรสชาติยังไงเนี่ยเขาจะตามใจลูกค้า
เด็ดจริงหรือเปล่าแวะมาลองนะครับพิกัดร้านสากกระดก อยู่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เข้าได้ 2 ซอยนะครับ ทั้งซอยหน้าโรงเรียนหินกอง หรือว่าซอยหน้าวัดเขาน้อย ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่มนะครับ
เป็นไงโดนใจสาวๆไหมอ่ะ
วิวก็สวย ส้มตำก็น่ากิน
ครับ
เนี่ย
หอยใหญ่ด้วย
โอ้
หอยใหญ่จริง ๆ ค่ะ
แล้วเนี่ยที่ไปเนี่ยลืมไปว่ามันมีเมนูของหวานด้วยยังมีเค้กเบเกอรี่กาแฟอีกเพียบเลยอ่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ลองสงสัยต้องผ่านไปสักรอบนึง
เมื่อกี้ยังไม่อิ่มอีกเหรอคะเมื่อกี้
ยังไม่อิ่มฮะเมื่อกี้คาวไปแล้วยังไม่ได้กินหวานไงปุ๊บ